ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งศิลปะของทางภาคอีสานเฮานะครับ อันนี้ทางบ้านเขาเอิ้นว่าฐานสิม หรือทางภาคอีสานเอิ้นแอวขันครับผม ก็สิใช้สำหรับติดตั้งนำฐานโบสถ์ฐานศาลาอิหยังเนาะครับ เพื่อความสวยงาม เพื่อความประณีต อันนี้ก็ช่างกำลังทำการติดตั้งเนาะครับ อันนี้ก็ติดตั้งอยู่รอบศาลาหลังใหม่ของวัดโคกกลางครับผม โอเคครับผม เป็นงานฝีมือของคนภาคอีสานที่ต้องใช้ความละเอียด งานฝีมือทุกๆอย่างประสบการณ์ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม